สวัสดีครับพบกับผมที่กับเกม Rollercoin อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรม ที่ไม่ควรพลาด ผมมองว่าไม่ควรพลาดนะครับ ถ้ามีทุนนะ ถ้าแบบ เป็นสายลงทุน เพราะว่าเกมเนี้ยแข็งมาก ผมมองอยู่มา 5-6 ปีแล้วอะ ก็ยังถอนได้อยู่นะ ผมก็เพิ่งถอนไปล่าสุดนะ เมื่อไม่นานมานี้ เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้คือเมื่อ8 นาทีที่แล้ว <laughs> รอตังเข้า ก็ มองว่ากิจกรรมนี้ ไม่อยากให้พลาดเลย กิจกรรมที่เราต้องทำก็คือ หนึ่งเลยเนี่ยใช้จ่าย มันจะมีสามอย่าง คือ เรียกว่าอะไร 3 หัวข้อ แต่เพิ่มระดับไปเรื่อยๆ คือ 1อันนี้น่าจะเป็นเปิดกล้องนะ ลองกดสตาร์ทดู นี่ไง ให้เปิดกล้อง คือเราเปิดกล้องมา เราก็จะอันนี้อยู่แล้วแหละ ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมลองทำไปดู ลองทำให้ดู จะได้ผ่าน quest ให้เพื่อนๆดู สมมติผมเปิดกี่กล่อง 4 กล่อง โป้ง โอ้ เพื่อนๆดู ผมได้25 เหรียญ เมื่อกี้มี8นะ ตอนนี้27แล้ว เราก็ ไม่ได้ฟุกนี้ตลอดนะ มันเหมือนการพนันอะ ไม่ควรเสี่ยง ไม่ควรเสี่ยง แต่ก็มันเป็นกิจกรรมอะ ก็ต้องทำมาเพื่อนๆ ปึ๊บ คราวนี้เพื่อนๆก็จะผ่านแหละ 1 กิจกรรม เราก็จะได้สุ่ม มาสุ่มหน้านี้ แต่ถ้าเพื่อนๆทำครบทุก quest นะผม เดี๋ยวก่อนนะ ผมดูให้ ว่าเราจะได้สุ่มกี่ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 อ๋อ มันจะมีช่องหนึ่งที่ไม่ได้สุ่มหรอ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 อ๋อ เพื่อนๆจะข้ามได้1อันนะ ผมมองว่าที่ควรข้ามคืออันนี้ ให้เติมถึง 64 RLT เนี่ย ผมว่ามันเยอะไป ถ้าเราเว้นอันนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ของทุกอย่างในหน้านี้เลย เราก็จะ เท่ากับว่าเราจะลงทุน แค่ เท่าไหร่นะ 42 RLT ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เติมเข้า แล้วตอนนี้เหมือนว่ามันจะมี นี่ไง กิจกรรม ลองเลื่อนดูนะ 42 RLT การลงทุนมีความเสี่ยงนะเพื่อนๆ แต่ ถ้ารับเกมนี้ผมมองว่าต้องเป็นเงินเย็นนะ อ่ะมันก็จะมีบอก แต่ตอนนี้ที่ลดราคา ที่คุ้มมานะ ผมมองว่าคุ้มสุดคือเหรียญ BNB ปกติใช้ 0.07 BNB ตอนนี้ใช้แค่ 0.054 เดี๋ยวลองคิดเป็นตัวเงินกันไหม เดี๋ยวผมลองให้ดู ราคานะตอนนี้เลยนะ 0.054 31 ดอลลาร์ ก็ถือว่าไม่แพงนะเพื่อนๆ ตีไป 32 แล้วกัน 32 คูณ 34 ก็ประมาณนี้นะ ถ้าถามว่าเพื่อนๆจะได้อะไรมั้งใช่ไหม เดี๋ยวผมพาไปดู คุ้มมากผมมองว่าแบบ คุ้มอะ กับบางเกมที่เราต้องไปเสี่ยงกับเกมแข่งๆแบบนี้ผมมองว่า ถ้าได้เล่นไว้ได้ขุดไว้ ก็จะดีอะมีติดพอร์ตไว้ไม่นี่แน่นอน ไม่เสียใจ หนึ่งเลย ได้ใหญ่เลยคือ2เครื่องเนี่ยเพื่อนๆจะได้ ถึงมันจะทับกันก็เถอะ แต่มันก็ 3 PH เลยนะกับอีก 2% แล้วเครื่องอื่นอีกอะอีก นี่อีกกี่เครื่องอ่ะทับกันก็ตีไป3 4โอ้3เครื่องมีทับกัน2ใช่ไหมแล้วดูในกิจกรรมอันนี้เพื่อนๆจะได้แน่ถ้าสมมติเพื่อนๆผ่านตามเลเวลนะ เนี่ยพอเพื่อนผ่านเลเวล10ปุ๊บเพื่อนได้ 5% ถ้าเพื่อนทำแบบที่ผมบอกอะนะ เปิด15 quest เพื่อให้เปิดได้อันนั้นทุกอันนะ อันนี้เพื่อนๆก็จะผ่านเลยพอได้แค่14 quest เพื่อนๆก็ผ่านแหละ ได้ 11% กับ 20 PH นี่โอ้โห สุดติ่งเลยนะ กับการลงทุนแค่32เหรียญนะผมมองว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าของผม ผมก็กำลังนั่งคิดอยู่ว่า ผมใจนี้ดีไหมเพราะผมเพิ่งถอนเหรียญไป แต่ก็อยากลงอยู่อะ แล้วก็ ถ้าเติมมา ผมก็น่าจะเปิดห้องอีกห้องหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเครื่องขุดเพราะผมกำลังคิดอยู่ เพื่อนๆว่าไงอยากให้ผมเติมอัดให้ดูไหมหรือว่ายังไงคอมเมนต์มาแล้วกัน ผมอะ ชอบแข่งเกมแข่งๆอย่างเงี้ย ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปเพื่อ